ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิพาท่านผู้ชม มาชมวิธีการให้อาหารหมูนะครับ ของฟาร์มหมู แม่พันธุ์ ซึ่งเป็นฟาร์มหมูขนาดใหญ่ครับ ในประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา ที่ผมถ่ายทำนี่ก็เวลาเป็นเวลาให้อาหารตอน ยี่สิบนาฬิกานะครับ หรือสองทุ่ม นี่ครับ เมื่อถึงเวลาอาหาร อาหารก็ที่ไหลออกจากเครื่องนะครับ ซึ่งเป็นการให้อาหารโดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมนะครับ ซึ่งถังให้อาหารหมูนี่ก็ที่มีถังละหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับได้เวลาแล้วอาหารก็ดีไหลลงครับ หนึ่งเครื่องต่อหนึ่งตัวนะครับ เป็นการให้อาหารแบบระบบอัตโนมัติ ซึ่งการให้อาหารของทางฟาร์มนี่ก็ที่ในฟาร์มหมูแม่พันธุ์นี่ก็ในหนึ่งวันก็ที่มีการให้อาหารอยู่สี่เวลา คือตอนเช้าครับ เจ็ดนาฬิกาหรือหนึ่งโมงเช้า แล้วก็ครั้งที่สองก็ที่ สิบเอ็ดนาฬิกาหรือห้าโมงเช้า ครั้งที่สามก็จะเป็นตอนบ่ายนะครับ เวลาสิบหกนาฬิกาหรือสี่โมงแลง ครั้งที่สี่ก็จะเป็นตอนตอนค่ำนะครับ หรือตอนกลางคืน ซึ่งก็เป็นเวลาที่ผมทำการถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชมอยู่ในขณะนี้ก็คือเวลาตอนกลางคืนนะครับ เวลายี่สิบนาฬิกาซึ่งท่านผู้ชมกำลังชมอยู่นี่ก็จะเป็นหมูแม่พันธุ์นะครับ ที่ทำการผสมแล้วก็ได้เวลากำหนดที่คลอด แล้วก็ได้ย้ายมาจากคอกผสมนะครับ เลี้ยงจนได้อายุสิคลอดในสัปดาห์นี้ครับ หมูแม่พันธุ์ที่สิคลอดในสัปดาห์นี้ก็สิมีอยู่ หนึ่งร้อยสิบแม่นะครับ ก็สิมีแม่พันธุ์อยู่ หลักๆก็สิมีอยู่ สี่สายพันธุ์นะครับ อันนี้เป็น พันธุ์แลนเลดครับนี่ หมูทุกตัวที่มีป้ายกำกับนะครับ ที่มีการ์ดหรือที่มีป้ายกำกับ มีนัมเบอร์ ก็สิกำกับก็สิบอกว่าหมูคลอด ครั้งที่ เท่าไหร่นะครับ ได้ลูกจักโตนะครับคลอดจักโต ได้ลูกจักโต ที่ท่านเห็นนี่ก็จะเป็นพันธุ์ดูล็อกนะครับ ดูล็อกเจอร์ซี่ อันนี้ก็เป็นแม่ที่ ลูกครั้งที่สองครับ ก็มีพันธุ์ ดูล็อกเจอร์ซี่ พันธุ์ลาดไว้นะครับ พันธุ์แลนเลด แล้วก็ พันธุ์ยอกเคียนะครับ มีอยู่ ประมาณสี่สายพันธุ์นะครับ ถึงเวลา หมูกินข้าวนี่ก็ ใช้เวลาใน ข้าวในการลงช่วงที่หมูกินนี่ก็ ข้าวลงแต่ละครั้งก็สิห่างกัน ประมาณห้านาทีนะครับต่อข้าวลง ระยะห่างข้าวก็สิลงประมาณ ถ้าหมูใกล้คลอดนี่ข้าวก็สิลงประมาณ สองครั้งนะครับ แต่ถ้าเป็นหมูที่คลอดแล้วนี่ ข้าวก็สิ หรืออาหารหมูเนี่ยครับ ก็สิให้ปริมาณที่ เพิ่มขึ้นนะครับ ครับ ซึ่ง ทางฟาร์มที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็สิเป็น ฟาร์ม ในประเทศเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งการเลี้ยงหมูแบบนี้ก็เขาเอิ้นเขาเรียกว่าเป็นการเลี้ยงหมูแบบ ระบบปิดนะครับ มีระบบ ปรับอากาศ มีระบบแอร์นะครับ ติดแอร์ ปรับอุณหภูมิตั้งอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็สิใช้ระบบน้ำอุ่นนะครับ ใช้ระบบน้ำอุ่น กกลูกหมู สิบ่ใช้หลอดไฟครับ สิบ่ใช้ไฟหลอด อันนี้คือระบบน้ำอุ่นครับที่ท่านเห็นอยู่ สิบ่ใช้ไฟนะครับ สิบ่ใช้หลอดไฟกกลูกหมูนะครับ ทางฟาร์มนี่ แต่ก่อนทางฟาร์มนี่ก็สิใช้ระบบหลอดไฟครับ แต่เรามาเปลี่ยนระบบใหม่ครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงหมูแบบนี้ก็ค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ ค่าใช้จ่ายหลักๆก็สิเป็นค่าอาหารนะครับ อาหารหมู เพราะว่าเราให้กินวันละสี่เวลานะครับ อาหารหมูนี่ก็สิตกประมาณหนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งกิโลกรัมก็สิประมาณสิบบาทนะครับ คิดเป็นเงินไทยแล้ว ก็สิมีค่า ค่าแรงนะครับ ค่าแรงของพนักงานหรือคนงานเลี้ยงหมูนะครับ ซึ่งอยู่ฟาร์มนี่ก็สิมีคนงานอยู่ทั้งคนเกาหลีแล้วก็คนไทย คนกัมพูชา ก็สิบเอ็ดคนนะครับ ฟาร์มข้างนอกซึ่งเป็นฟาร์มหมูขุน ซึ่งเป็นเจ้าของคนเดียวกันคือเถ้าแก่ผมนี่ก็ที่เป็นฟาร์มหมูขุน นี่ครับเป็นเวลาสองทุ่มครับ ซึ่งฟาร์มหมูขุนก็สิมีคนงานอยู่ประมาณห้าคนครับ ห้าหกคน รวมทั้งคนเกาหลี ซึ่งฟาร์มที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็เป็นฟาร์มผลิตลูกหมูครับ เลี้ยงหมูแม่พันธุ์แล้วก็ผสมพันธุ์แล้วก็เลี้ยงอนุบาลหมูแล้วก็ส่งไปขุนอยู่ยังฟาร์มข้างนอกครับ ค่าใช้จ่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือค่ายาครับ ค่ายาฉีด ค่าวัคซีนครับ ค่าอาหารเสริม ค่าน้ำเชื้อครับ ค่าไฟ ค่าน้ำมัน น้ำมันรถนะครับ ที่ใช้ในการตักขี้หมูในการขนวัสดุต่างๆในฟาร์มนะครับ แล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ต ค่า Wi-Fi นะครับ แล้วก็ค่าซื้ออุปกรณ์ซ่อมแซมต่างๆนะครับ ค่าภาษี ซึ่งเถ้าแก่ผมก็ได้เว้าให้คนงานฟังนะครับว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงครับ ในการเลี้ยงหมูในประเทศเกาหลี ซึ่งเป็นประเทศเมืองหนาวนะครับ